สวัสดีทุกคนวันนี้จะพาไปทำงานด้านการเกษตรอันเป็นที่รักของเล็กกัน ป่ะไปทำกันเลย มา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 เดี๋ยวจะมา วางกล้องไว้ตรงนี้นะคะ เห็นชัดไหมเนี่ย ทำไมมันมืดจัง ทำไมมันมืดจัง อ่าโอเค อ่ะเห็นนะคะ เนาะมันจะได้เห็นวิธีการที่เล็กจะใส่ปุ๋ยวันนี้มาติดตามผล คาดว่าน่าจะติดแล้วนะทุกคนนี่คือผักแพรว มีแบบว่าใบเหลืองๆนะคะแต่ว่าคือรากแน่นละ นี่ กินสดๆได้เลยนะคะหรือจะเอาไปปั่นกินกับลาบกับเขาเรียกอะไรแหนมเนืองอร่อยมากนี่คือวันที่วันที่ห้าแล้วนะคะน่าจะติดแล้วนะ ผักแพรวคือสวยทุกกระถางเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเล็กยกให้ดู นี่ไม่รดน้ำนะคะ เพราะว่ามันมีน้ำแช่อยู่ด้านล่างถ้าดินแห้งก็แค่ฉีดๆเอาดูสวยมาก ติดทุกกระถางค่ะ ผักแพรวทำไว้หกกระถางง่ายมากเลย ส่วนอันนี้เป็นแมงลักนะคะทุกคนแมงลักอันนี้เอามาชำใหม่นะ ก่อนหน้านี้คือ ไอ้ที่ชำไว้ก็มีนะคะเพราะว่าเล็กระบายออกจากเขาเรียกอะไรอ่ะเอ่อยางรถยนต์ล้อยางรถยนต์คือมันสวยมากอันนี้เอามาชำเมื่อเช้า เพราะว่ามั่นใจว่าติดแน่นอนนะคะแล้วก่อนหน้านี้ที่ชำไปได้ห้าวัน อ่ะ คือมันจะมีตั๊กแตนมากินนะท่านผู้ชมแต่เล็กมั่นใจว่าติดนะคะ ติดจะมีตั๊กแตนมากินใบเนาะ วันนี้วันที่ห้า นี่เห็นไหม สาเหตุที่เล็กจะมาผสมปุ๋ยในการฉีดวันที่ห้าแล้วนะคะเรามาดูวิธีการผสมปุ๋ยของเล็กอันนี้คือน้ำ น้ำสะอาดนะคะฟอกกี้ หนึ่งกระป๋องแบบนี้ ใส่น้ำสะอาดลงไป เกือบเต็มนะคะเพราะว่าวันนี้เราจะฉีดปุ๋ยเบิกบานเดี๋ยวพาไปดูพริกท่านผู้ชมก่อนหน้านี้พริกคือไม่สวยขนาดนี้เล็กฉีดไป ประมาณสัปดาห์นึงได้นี่แหละ คือมันติดลูกแล้ว โตไวแล้วแบบกระจายออกอะนะคะ แล้วก็พริกอีกต้นหนึ่งนะ เป็นพริกขาว ถ้าได้ดูคลิปก่อนหน้านี้เนาะ เล็กลงไว้ใน YouTube นะคะ คือเอาไปฉีดตอนนั้นคือใบพริกอะเหลืองมาก แต่ตอนนี้คือพริกสวยมาก แล้วก็ดกด้วยเนาะ ด้วยตัวนี้ ปุ๋ยเบิกบานฉลากออกแล้วนะคะ นี่คือเราใช้จริงนะ เราใช้จริงเพราะเราเอาลงสนาม เราไม่ได้แบบว่าเอาเก็บไว้ในตู้นะคะ พอฉลากออกนิดหน่อยเล็กก็ลอกออกนะ ปุ๋ยคือเป็นสีเขียวแล้วก็หอมด้วย เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม อันนี้เป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะท่านผู้ชม ก็คือเห็นแบบนี้นะคะ หนึ่งลิตรเนี่ยใช้ได้กับน้ำ สองร้อยถึงห้าร้อย ลิตร เดี๋ยวขึ้นฉลากจริงให้ดู ใส่สองฝาเลยนะคะ มันดีจริง อันนี้เคยแบบว่าเปิดแล้วหกใส่ตัวเล็กนะ บอกเลยว่ายืนยันนะคะ บอกเลยว่าวันนี้วันพระนะท่านผู้ชม คือโดนตัวเล็กนะ ไม่มีตุ่ม ไม่มีแผลเนาะ ไม่เป็นอันตรายแล้วก็หอมด้วย ดกด้วย คือคุณนายตื่นสายเล็ก พวกแพรเซี่ยงไฮ้ออกดอกเยอะมากนะคะ แล้วก็ล่าสุดเล็กเอาไปฉีดใส่ดาวเรือง เริ่มจะออกดอกแล้วท่านผู้ชม ง่ายสะดวกแค่ฉีด แค่ฉีด ฉีดตรงไหน ฉีดตรงบริเวณใบแล้วก็โคนต้นนะคะ อีกกระปุกหนึ่งอยู่ที่นา เอาไปฉีดข้าว เหลือนิดเดียว ประหยัดด้วย ถ้าฉีดข้าวนะ ถ้าฉีดข้าวคือ คือตกไร่ละห้าสิบบาท มันประหยัดอะ เราทำอย่างนี้แล้วเราก็เขย่าผสม อันนี้ใช้ร่วมกับปุ๋ยเคมีได้นะคะ เราไม่ได้ฟิก นี่ กล้าฉีดใส่มือเลย โอเค ทีนี้มาดูกัน นี่ไง นี่ไง เดินมาแล้ว นี่หอย เห็นไหม คงจะหิว ฉีดแบบนี้เลยค่ะ มาดู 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 ฉีดบำรุงแบบนี้เลย นี่ ดูสิ อร่อยมากอะสิ อันนี้คือรากมันติดนะคะ แต่จริงๆเอามาใหม่ๆอะใบเต็มเลย มีตั๊กแตนค่ะ เล็กเห็นอยู่ ห้ามไม่ได้นะคะ เพราะเราไม่ใช้เคมี แต่ว่าเดี๋ยวมันก็แตกใหม่ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวก็แตกยอดใหม่ นี่ นี่ฉีดลงไปเลยค่ะ ขยันก็มาฉีดเลย สัปดาห์ละสามครั้ง ถ้าขยันนะคะ ทางนี้เป็น อ่า เนียมหอมหรืออ้อมหอมนะท่านผู้ชมนี่ ต้นไม้โบราณดูชัดไหม เขียวปีเลย เนี่ยค่ะ วิธีการเล็กชอบมากเลยนะ คือจะต้องปลูกไว้ตลอดเอาไว้ในรถท่านผู้ชมหลายคนไม่รู้เล็กจะบอกนะ ก็คือเด็ดเด็ดยอดไปเลยเนี่ยเป็นใบ อ่า ถ้าอยากได้แบบธรรมชาติก็คือเอาไปตากแดด ถ้า ไม่หอมนะ ดมแบบนี้คือไม่หอม ไม่หอมเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่โดนความร้อน จะอยู่ได้ประมาณ กลิ่นหอมจะอยู่ได้ประมาณ สามถึงห้า วันนะท่านผู้ชม เอาไว้ในรถเล็กหอมมาก มันจะกลิ่นหอมเหมือน เหมือนเตยหอมบวกนมข้าว แบบหอมจริงๆ เล็กชอบมาก ถ้าใครใจร้อนวิธีของเล็กก็คือเอาไปอบในหม้อลมร้อนนะท่านผู้ชมประมาณ สาม นาที ให้เจอความร้อนแล้วให้แห้งๆอ่ะ มันจะหอมมากเนี่ย เนียมหอมหรืออ้มหอม ใครสนใจทักได้นะ เล็กมีนะคะ ส่งให้แบบสวยๆเลย อันนี้คือเล็กเด็ด เด็ดบ่อยเนี่ย แตกยอดใหม่เห็นไหม ต้องคอยเด็ดนะคะ ต้องคอยเด็ด ขยับมาอีก เดี๋ยวสุดท้ายจะพาไปดูแบบพริกที่เรา บำรุงด้วย อาหารเสริมพืชเบิกบานนะคะ นี่ ฉีดเลยค่ะ ใบเหลืองๆเราก็เด็ดออกก็ได้ อันนี้บอกเลยว่าขั้วเหนียวมาก นี่ ฉีดบำรุง โอเคไม่เสียเวลาเดี๋ยวไปดูพริกกัน นี่ค่ะท่านผู้ชมมาดูพริก ปลูกใส่กระถางเล็กๆ ก่อนหน้านี้คือก้างมากเลย พอเอาปุ๋ยเบิกบาน อาหารเสริมพืชเบิกบานมาฉีด ดูค่ะ อย่างที่เห็นเลยออกดอกเพียบ แต่ละช่อนะคะ ดู ออกใหม่ๆเลย เนี่ยค่ะ อันนี้เรื่องจริงนะ ท่านผู้ชมเรื่องจริง ถ้าใครติดตามเล็กๆเคยฉีดลงแล้วนะคะ ตรงนี้กับคุณนายตื่นสาย จริงๆดอกจะบานกว่านี้นะ เล็กเอาน้ำมารดได้ไม่นานนะคะ ดอกบานแล้วถึงรดมันก็เลยหุบลงไปนะ นี่ ดูค่ะ แล้วก็ด้านล่างคือออกออกเม็ดละ สวย ก็ฉีดลงไปแบบนี้เลย ฉีดได้บ่อยไหม สี่ห้าวันฉีดทีหนึ่งนะคะ ด้านล่างก็ฉีดเนี่ย แตกใบใหม่ แตกยอดใหม่ งงมากเลยค่ะ สวย สวยเขียวทันใจ เดี๋ยววันหน้าให้ดูพริกที่ใบเหลืองๆนะคะ เอาไปฉีด จะให้ดูเดี๋ยววิดีโอมันจะยาวเกินไป อันนี้คือเก็บไปแล้ว นี่ก็ฉีดค่ะ นี่คือเกิดจากการปักชามเล็กก็มาเด็ดไปเรื่อยๆ เพราะว่าจะให้มีกินตลอด คือทำสาวให้ตลอด นี่ก็ฉีด นี่ก็ฉีดค่ะ ผักแพรวคืองามมากดู ล้นล้น ลืมถ่ายให้ดูตอนแรกคือเหี่ยวมาก นึกว่าจะไม่รอด ป้าหน้าบ้านแบบหัวเราะขำเลย มันรอดมาได้ไง นะคะ ดีมาก แค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ